สวัสดีครับผมอยู่ที่ Griffith Observatory ในลอสแองเจลิสอยากเชิญพี่น้องมาฟังคำพยานหนุนใจพี่น้องให้เกิดความเชื่อและพี่น้องจะมีประสบการณ์กับความแสนดีของพระเจ้านะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อรักนะคะ พอดีเมื่อก่อนรักเคยอยู่ที่นนท์ทำงานที่นนท์มานานนะคะ แต่ช่วงหลังรักก็ได้แต่งงานแล้วก็มาอยู่ที่เยอรมันนะคะ มาอยู่เยอรมันแต่รักก็มีพี่น้องที่เมืองไทยนะคะ อยู่ที่นนทบุรีด้วย แล้วก็ไม่ไกลจากนนทบุรี รักก็กะว่าถ้าไปเมืองไทยใช่ไหมคะ รักก็ตั้งใจไปคริสตจักรที่มีไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็หาอยู่หลายวันใช่ไหมคะ ก็ไม่เจอทั้งที่คริสตจักรมีมากมายในนนท์แล้วก็เลยต้องมาขอโทษพระเจ้าว่ารักลืมถามพระเจ้าใช่ไหมเพราะจริงๆเราต้องถามพระเจ้าในทุกๆเรื่องนะคะ รักก็เลยอธิษฐานถามพระเจ้าอะค่ะ อยู่ๆก็มีเว็บไซต์ของสายธารพระพรขึ้นมานะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เป็นคริสตจักรที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำเมื่อรักเห็นคริสตจักรนี้อะค่ะ แล้วก็น้ำตาไหลเลยอะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า หลังจากนั้นนะคะ รักก็มีจิตใจที่จะถวายเพื่อสร้างคริสตจักร เพราะตอนนั้นคริสตจักรเพิ่งเริ่มสร้างเองอะค่ะ แต่ปกติรักก็ส่งเงินไปให้ที่บ้านใช่ไหมแล้วก็เป็นแม่บ้านนะคะ ก็ไม่ได้มีเงินมากมาย แต่ตอนนั้นรักก็มีเงินอยู่ประมาณ 5,000 เนี่ยค่ะ ก็ยังขาดอยู่เยอะอยู่ใช่ไหมคะเลยคิดในใจว่า เอ๊ะ ทำยังไงดี เพราะว่าในใจรักอยากถวาย 12,000 นะคะ แล้วทีนี้พระเจ้าก็ทำงานใจรักว่า เงินเจ้าในซองก็มี แล้วก็ตกใจปกติเงินไม่ได้มีเยอะมันก็ไม่น่าจะต้องมีไป แอบอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ ทีนี้รักก็เลยไปดูในซองอะค่ะ มีจริงๆ 8,000 ตามที่พระเจ้าบอกเลยอะค่ะ แล้วก็อัศจรรย์ใจมาก แล้วก็เลยบอกพี่สาวให้ถวาย แล้วก็โอนไปให้พี่สาวนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พระเจ้าก็ทำงานในใจรักนะคะ ที่ส่งวิดีโอนี้ค่ะ ไปให้พี่น้องรักนะคะ แล้วเมื่อพี่สาวกับพี่ชายดูวิดีโอนี้ค่ะทำให้เขามีความเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงอะค่ะ เพราะว่าคริสตจักรนี้เป็นคริสตจักรโดยการทรงนำของพระเจ้าใช่ไหมคะ เพราะในวิดีโอนั้นจะบอกไว้ใช่ไหมคะคริสตจักรทำเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินของคริสตจักรเลยอะค่ะ ก็ได้จากการทรงนำของพระเจ้าล้วนๆอะค่ะทำให้รักสามารถประกาศข่าวประเสริฐพี่สาวและพี่ชายได้ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากมายนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีเพื่อนของเพื่อนนะคะที่อยู่ที่นนท์เขามีปัญหากับครอบครัวที่จะแยกกันเลิกกันนะคะ แล้วก็มีปัญหาในการทำงานนะคะเขาโดนออกเขาต้องลาออกจากอาชีพประจำของเขาอะค่ะ เขาก็มาปรึกษารักอะค่ะ แล้วก็บอกว่าควรที่จะไปคริสตจักรนี้นะคะ แล้วก็ให้ไปทุกอาทิตย์นะคะ เขาก็เชื่อฟังในสิ่งที่รักบอกนะคะ เพราะว่าเพื่อนอีกคนเขาบอกน้องคนนี้ว่ารักเป็นคนที่เชื่อถือได้นะคะ ค่ะ ทีนี้เขาก็เลยไปคริสตจักรนะคะ พระเจ้าก็ทรงแตะต้องเขานะคะ เมื่อมีการวางมือ พระเจ้าก็ทรงนำเขาให้เขาสามารถแก้ปัญหาได้ แล้วเพื่อนคนนี้กับสามีค่ะ ก็มาคืนดีกัน แล้วก็มีความสุขอยู่กันอย่างสันติสุข และลูกของเขาก็มารับเชื่อพระเจ้าด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้น ลูกเขา3คนก็มาคริสตจักรค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากมายนะคะ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะ
2โครินธ์บทที่9ข้อ8บอกว่าและพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งทุกอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วยพระเจ้ารักพี่น้องนะครับพระเจ้าอยากอวยพรดูแลพี่น้องอยากประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่พี่น้องปัญหาคือมนุษย์ทุกคนเราทำบาปเราทำผิดต่อพระเจ้า เราถึงได้พบความยากจนความเจ็บป่วยคำสาปแช่งและปัญหาในชีวิตแต่พระเจ้าอยากประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ให้แก่เรากุญแจสำคัญคือเราต้องตัดสินใจกลับมาคืนดีกับพระเจ้ากลับใจจากความบาปต้อนรับพระเยซูพระผู้ช่วยรอดผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเอาความบาปของเราไปเอาความตายจากเราไปและเดินกับพระองค์ขอเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าสร้างโลกและจักรวาลนะครับพี่น้องเห็นตึกสวยๆอยู่ข้างหลังเนี่ยยังสร้างด้วยมนุษย์เลยร่างกายเราเนี่ยมีความละเอียดอ่อนมากกว่าตึกข้างหลังซึ่งเป็นที่ดูดาวในลอสแองเจลิสชื่อว่า Griffith Observatory นะครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมคุยกับพระเจ้านะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐาน กลับใจจากความบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้ลูกด้วย ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอเชิญพระเยซูพระบุตรของพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน รับความบาปความตายความเจ็บป่วย การยากจนจากชีวิตของลูก ขอพระเยซูนั่งบนบัลลังก์ชีวิตของลูกณบัดนี้และตลอดไป ขอเดินตามพระเยซูไปตลอดชีวิต ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมนแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดผมก็ไม่ได้เป็นคริสเตียนมาก่อนแต่มารับเชื่อพระเยซู เมื่อ40กว่าปีมาแล้วตอนจบ โรงเรียนแพทย์นะครับดีมากเลยครับพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้านำพี่น้องพาพี่น้องไปคริสตจักรที่ดีที่สอนพระคัมภีร์ผู้นำดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และมีไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และพี่น้องเติบโตไปในทางของพระเจ้านะครับ